นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ความรักที่ไม่มีจริง ตอนที่สิบสอง พุทธิพัฒน์ตัดสินใจใช้วันหยุดพากันไปเที่ยวก่อนที่เขาจะพาแก้วการุณไปทำงานบริษัท ก่อนที่เขาจะพาแก้วการุณไปทำงานที่บริษัทของเขา เขาอยากพาเธอไปเปิดหูเปิดตา แต่เธอไม่อยากไปกับเขาเพียงสองต่อสอง เหตุก็เพราะเธอยังคงมีปม ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน เธอเพิ่งจะหย่าขาดกับสามี และเพิ่งจะกลับมาใช้นามสกุลเดิม มันรวดเร็วเกินไปจนดูน่าเกลียด หากเธอจะตกลงปลงใจคบหากับพุทธิพัฒน์ แม้จะรู้ว่าสายตาของเขาไม่เคยมองใคร แต่เธอยังคงละอายใจอยู่มาก เธอจึงแอบหวังอยู่ลึกๆว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจไปจากเธอ แล้วพบเจอผู้หญิงที่ดีและเหมาะสม คู่ควรกับเขา แต่พุทธิพัฒน์ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนใจ และแก้วการุณก็เกลียดเซ็กส์ เธอรังเกียจคู่นอนและรังเกียจตัวเอง เธอกลัวไปหมด เพราะประสบการณ์เลวร้ายที่ผ่านมา เธอพบกับคู่ชีวิตที่ทำร้ายเธออย่างเจ็บปวดระหว่างการร่วมรัก มันทำให้เธอรู้สึกเข็ดขยาดจนเกิดเป็นความหวาดกลัว บรรดาข้ออ้างจึงมีมากมาย แต่ไม่อาจบอกใครให้เข้าใจได้แม้แต่ตอนนี้ เธอก็ยังไม่กล้านอนบนเตียง และพอพุทธิพัฒน์บอกว่าเขาจะพาไปเที่ยวที่ทะเลกันสองต่อสอง เพราะเขามีบ้านพักอยู่ที่นั่น เธออยากไปเที่ยว แต่ถ้าเธอไปกับเขาแค่สองคน เขาก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และเธอไม่อยากให้เขารู้ ว่ามันเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาสองปีของชีวิตคู่ที่เลวร้ายของเธอ เพราะเหตุนี้เมื่อพุทธิพัฒน์ส่งสายตาหวานๆหรือพยายามจะเข้าใกล้เธอ เธอก็จะพยายามหาเหตุออกมาให้พ้นจากเขาทุกทีไป เธอสังเกตว่าเขาเองก็สงสัย แต่เขาก็ไม่เคยถาม ผู้ชายคนนั้นพฤติกรรมเลวร้ายมาก เขารุนแรงยามที่มีเซ็กกับเธอ เขาตบตีเธอ ทำให้เธอเจ็บๆ เมื่อเธอเจ็บเขาจะมีความสุขและกระทำต่อเธอที่เป็นเพศที่อ่อนแอกว่า ทำให้เธอไม่กล้านอนกับเขา และหวาดกลัวเข้าขั้นไม่อยากเข้าใกล้ เธอรู้ว่า พุทธิพัฒน์ไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้น และไม่ใช่ทุกคนจะมีพฤติกรรมเหมือนกับกิมฮวด แต่เธอกลัวจนมันฝังใจไปแล้วจะให้ทำอย่างไรได้ ในที่สุด จาก ในที่สุดทุกคนก็มารวมตัวกันที่บ้านพักตากอากาศ มันเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่โตมากแต่ก็น่าอยู่ บรรดาสาวใช้ต่างมายืนมองน้ำทะเลด้วยความตื่นเต้น ก่อนหน้านี้คนรถ พาทุกคนแวะซื้ออาหารทะเลและผักสดมามากมายตุนเอาไว้ จึงไม่จำเป็นต้องออกไปหาเสบียงกันมาเพิ่ม พุทธิพัฒน์ปล่อยให้สาวใช้ลงเล่นน้ำกันได้ แม้แต่แก้วการุณเองก็ขอลงเล่นด้วย เพราะพ่อแม่ของเธอเคยพาลงเล่นตั้งแต่วัยเด็กจนถึง ช่วงอุดมศึกษา ตอนนี้เพิ่งมีโอกาสได้เที่ยวจึงเที่ยวกันอย่างเต็มที่ และพอได้ขึ้นจากน้ำทุกคนก็ต่างจับจองห้องพัก ที่นี่มีห้องพักอยู่สามห้อง สาวใช้สองคน นอนหนึ่งห้องชั้นล่าง ส่วนชั้นบนสองห้องคือห้องนอนของพุทธิพัฒน์ อีกห้องคือห้องของแก้วการุณและส้ม ส่วนคนขับรถกางเต็นท์นอนด้านนอก หน้าห้องของสองสาวใช้ ทุกคนต่างมีความสุขกับการ ย่างของทะเลสดๆและยำ ด้วยรส อันจัดจ้าน แก้วการุณแสดงฝีมืออย่างเต็มที่ ตอนที่พุทธิพัฒน์เริ่มเปิดไวน์ดื่มพอให้กรุ่ม เปิดเพลงจังหวะสนุกสนุก ดึงมือของแก้วการุณออกมาเต้น หมุนไปรอบๆตัวเธอ สงสัยพี่พุทธจะเมาแล้ว เธอแซว และเขาก็ส่งเสียงหัวเราะอย่างมีความสุข สงสัยว่าจะเมารัก เขาหัวเราะจับมือของหญิงสาวชูขึ้นเหนือศีรษะและหมุนไปรอบๆใต้มือของเขา จนเธอตกใจหัวเราะร่าอย่างมีความสุข เขาก็เป็นแบบนี้ เขาสามารถทำให้เธอยิ้มได้อยู่ตลอดเวลา บรรดาคนที่มองมาต่างก็มองอย่างมีความสุขด้วยเช่นกัน เขาคะยั้นคะยอให้เธอดื่ม เมื่อเธอลองดื่ม ไม่กี่อึก เธอก็รู้สึกมึนๆ แก้มแดงดูน่ารัก น่าใคร่เสียเหลือเกิน ปาร์ตี้ริมทะเลสนุกจริงๆ อาหารก็อร่อย และเธอก็เริ่มยิ้มอย่างร่าเริงได้ โดยไม่ต้องปิดบัง เธออยู่ในอ้อมกอดของเขา สบตาหวานๆของเขาอย่างมีความสุขเหลือเกิน จบแล้วนะคะ ความรักที่ไม่มีจริงตอนที่สิบสองนะ ปาร์ตี้ริมทะเลและความรักที่ความลับที่ซ่อนอยู่นะคะ ตาก็ขออภัยนะคะ ที่เขียนออกมาเป็นตอนสั้นๆเนอะ มันก็แค่เขียนเสริมขึ้นมานะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยอดชมน้อย แต่ว่าตาก็ไม่ได้ท้ออะไรหรอกนะคะ เรื่องนี้ตาเขียนเอาไว้นานแล้วนะ เพียงแต่ว่าก็อยาก อยากเอามาเขียนใหม่นะ อยากเอามาเขียนใหม่ ที่เขียนไว้เดิมมัน มันน่ากลัวกว่านี้เยอะ <laughs> แต่อันนี้ตาก็สายดาร์ก <laughs> ตาก็ทำไปเรื่อยเฉอย ลองดูว่าเผื่อจะมีคนชอบเนาะ ก็มีคนติดตามอยู่บ้างค่ะ ตาก็ไม่ได้ท้อเลยหรอกนะ ก็ขอแค่เอามาเสริมเสริมเผื่อว่ามันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาฝากนิยายเรื่องนี้ด้วยเนาะ ฝาก จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ